ฉันชอบเธอ
วันนี้เรามากับผู้นำทางฮะในพรานของเรา น้องหัว พราน <laughs> น้องลูกแก้ว น้องสยาม กำลังลงจากเขาฮะ สยามลงมา
อะไรได้ไหม
ลูกแก้วลงมา
มีสิบตัวเขามีสิบปี
โอเค
ไม่ต้องปีนอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ปีนตก หัวใจกับไปเซเว่นกันเดินเล่นเล่น
โอ้ยนั่นไง
เดินหมาสัตว์หมาสี่ตัวนู่นเลย
กำลังลงจากเขาครับ
ฉันชอบเธอ
วันนี้เรามากับผู้นำทางฮะในพรานของเรา น้องหัวพราน <laughs> น้องลูกแก้ว น้องสยาม กำลังลงจากเขาฮะตอนนี้
ตอนนั้นน่ะขึ้นรถไม่ได้เพราะว่าหินมันเพราะว่าดินมันแฉะใช่ดินมันแฉะเลยขึ้นไม่ได้เพราะมันลื่นอันนี้คือสุดแรงเลยขึ้นไม่ได้เลยเนาะอันเนี้ยมันมีก้อนหินอะไรชนหมดได้หมด
เขา
แก๊ป เวลาผมแม่ที่มาขวา
ว่าหมด
ไปตรงจุดน่ะ น้ำปลาอยู่ไหน ปลาไอ้ที่มันต้องแรงมากได้
ถ้าใครตกนะ
แมว
ถ้าใครตกโดนตีนะลงมาเร็ว
เมียวเมียว
ลงมาดีกว่าไหม
หนูลงหนูกลัวตก
ใช่สยามลงมา
สยามนี่แหละสยามนี่แหละดูตรงนี้ก็ได้ตก
โอเค ดูข้างล่างก็ได้ไหมลูก โอเคลงมา
ยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดปีจมูปีจมู
ปีจบู
ยังไม่หยุดอีก
โอ้ น่าเล่นมากเลยอ่ะ
โหน้าเอาจะเล่นเหรอ
ไม่เล่นหรอกกลัวมันพัดไป
พี่แป๊ะไม่ใช่พี่แก๊ปมาลงเลยนะ
ลงยังไงอ่ะหนูไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอ่ะ
ก็แช่ขาไง
โอ้ยไม่เอา
แรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวหนูเปียก
หนูขอลองได้ไหมอ่ะ
แจ๊ลองลอง
ไม่ลองหรอก
อยากลองเอาขาไป
พี่แก้วจะอาบดิผมรออาบไหม
เปล่าพามาดู
เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยเล่นเพราะว่าหนูไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนสักคนเลย
ก็เอาก็แช่ขา
แช่ขา
เพราะอันนั้นน่ะเชือก เขาห้ามเข้าเชือกมันมีอยู่ก็อยู่ตรงนั้นไง ตรงนี้เราไม่โดนอ่ะ เอ้ย เนี่ยตรงที่เขาให้เชือกข้ามไป แต่ตรงที่เขาไม่มีเชือกไปได้ ทำไมไม่ไป รถแต่ไปได้อุตส่าห์พับขา
อัน
รถไปได้แต่คนไปไม่ได้ เพราะมันดีรองเท้ามาเลย อยู่
นั่งดีๆทุกคนนั่งดีๆ
ไม่มี ไม่ค่ะ
เอาใหม่
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาไปสวนลำไย
ไปเลย วันนี้ เราพาเด็กๆมา เที่ยวสวนลำไย
พลังดีครับ
ครับผม
พลังเลยครับ
เรามอง นี่สวนลำไยนะ
ดูน้องสัตว์เลย
มีกล้วยมีลำไย เรามาเอาลำไยไปฝากพี่วิวกันวันนี้ เด็กๆขึ้นไปก่อนละ
เหมือนฉันเป็นรถกระบะเลยเนาะ
ขึ้นไปฮะ นี่เป็นเขานะฮะ
รถกระบะเลยเนาะฉัน
ขึ้นเขาไป
วิ่งเร็ว
ยอดเขาอยู่บนนู้นฮะ
ไปก่อนแกฉันเป็นรถไฟ
ครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนยอดดอยแล้วฮะ รู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะ นี่ก็ เด็กๆก็ขึ้นมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูลำไยกันต่อ
ไป
นี่เป็นยอดเขานะฮะ ลูกดกมากๆเลยครับผม นี่จะเป็นต้นใหญ่
พี่แจ๊บ เรียกว่าแปะได้ไหมได้ แปะ เรียกว่าพี่กับแกะก็ได้พี่กับแกะก็ได้
เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมสูงกัน นี่ครับ ขอเสียงเด็กดอยหน่อย <laughs> ผู้พิชิตดอยของเรา เดี๋ยวเราไปดู ว่าเราอยู่บนยอดดอยมันสูงแค่ไหน ตามมากันเลย นี่นะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่าสูง อยู่ข้างล่างฮะ
ล่างนู่นไกลมาก ใช้รถกระบะขึ้นมาไม่ได้ก็เลยเดินขึ้นมาเองใช่
วันนี้ฝนตกเปียกฮะรถขึ้นมาไม่ได้ครับ
ใช้รถกระบะขึ้นมาไม่ได้เลย นะ เฮ้ยอะไร
เขาตรงนู้น
อะไรน้ำ
สูง
น้ำอะไรทางน้ำ
ยุงจะค่อนข้างเยอะเท่านั้นฮะตอนนี้
ขึ้นไม่ได้ ตะกร้า แก้วกา กะกะฮะ กะกะ พอแล้วนะ นี่เด็กๆอยู่นี่
เด็กๆอยู่นี่
เฮ้ยกับหลัง
ครับ ต้นนี้จะสูงฮะ จะเป็น
น้องลงไปแล้วนะ
สูงมากฮะขึ้นไปข้างบน
เย้เย้ คุย อยากน้องไปหา อยากน้องไปแล้วนะน้องไม่รอแล้วนะ
นี่ต้นสูง ต้นสูงครับผม ข้างบน
พี่แกจะไม่ไปเลยนะ ก็เราจะไปชมวิวกันนะ ไป เดี๋ยวอะไรอ่ะ
แวบ ยุงเยอะ
ไปเรื่องนี้ก่อน
เด็กๆมาแล้ว
สยามสยาม